ค่ะก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะกับพี่กุ้งนะคะน้องๆเป็นไงกันบ้างคะวันวาเลนไทน์สำหรับน้องๆนะคะก็ไม่มีรักไหนยิ่งใหญ่เท่ากับความรักของพระเจ้านะคะค่ะก็เออก็อาทิตย์นี้นะคะพี่กุ้งก็ยังอยู่ในความรักเพราะว่าความรักนะคะเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันนี้เองเนาะสำหรับความรักของชาวโลกนะคะวันวาเลนไทน์เนาะ เราไม่รู้ว่าพิเศษกับพวกเรามากอย่างไรแต่พี่กุ้งอยากบอกกับพวกเราให้รู้ว่า พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้ายิ่งใหญ่ในความรักมากที่สุดสำหรับในชีวิตของเรานะคะน้องๆ พระเจ้ารักทุกคนเลยไม่เว้นสักคนไม่เว้นทุกศาสนาไม่เว้น รวยจนผิวขาวผิวสูงต่ำเตี้ยหรือว่าอะไรพระเจ้ารักทุกๆทุกที่ที่เป็นมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างนะคะน้องๆและเรื่องที่พี่กุ้งจะแบ่งปันในวันนี้นะคะก็อยู่ใน หัวข้อที่ชื่อว่ารักผู้อื่นนะคะอ่ารักผู้อื่นในที่นี้นั่นก็คือว่าเราสามารถที่จะแสดงความรักนะคะอ่าของเราแก่ผู้อื่นในการในคำพูดแล้วก็การกระทำนะคะแม้แต่ศัตรูของเราก็ตามนะคะ อ้าวจะเป็นอย่างไรล่ะคะถ้าสิ่งที่เกิดขึ้น เราไม่ได้คาดฝันเอาไว้ค่ะแล้วก็พี่กุ้งก็มีเรื่องเล่าตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ก่อนเราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะก็นะคะเขาบอกมาว่าครั้งหนึ่งฉันมีจดหมายแล้วก็พัสดุนะคะต้องส่งเยอะแยะมากมายจนฉันไม่สามารถที่จะขนทั้งหมดไปได้ในครั้งเดียวฉันไม่รู้จะทำอย่างไรดีฉันจึงมองไปรอบๆนะคะอ่ามองไปรอบๆสนามบินแล้วก็เห็นเพียงอ่าเครื่องบินลำเล็กเนาะเครื่องบินลำเล็กเครื่องบินลำเล็กลำหนึ่งนะคะที่มีรอยถลอกใหญ่มากจนเต็มตัวไปหมดเลยเขานะไม่พูดคุยกับใครแล้วก็อยู่ตัวคนเดียวนะคะอ่า เขาบอกว่าฉันไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากเขาเพราะกลัวว่าเขาจะต่อว่าฉันบอกให้ไปให้พ้นแต่ฉันต้องตกใจเมื่อเอ่อเขาเข้ามาหาฉันและถามว่ามีอะไรให้เขาช่วย ได้หรือเปล่า เขาเห็นว่าฉันทำงานทำท่าทำท่าทางกังวลแล้วก็ยัง ห้อมล้อมไปด้วยกล่องมากมายเป็น ภูเขาเลยนะคะอืมฉันประหลาดใจมากเขาเป็นคนสุดท้ายที่ฉัน ที่ฉันคิดจะช่วย เขาเป็นคนสุดท้ายที่ฉันคิดว่าจะช่วยฉันได้ เรื่องต่อไปนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่พระเยซูนะคะทรงเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคนที่ทำสิ่งที่ไม่คาดฝันเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นน้องสามารถอ่านเรื่องนี้ได้นะคะจากพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบห้าถึงข้อสามสิบเจ็ดเดี๋ยวพี่กุ้งจะอ่านให้ฟังนะคะ เรื่องนี้ชื่อว่าชาวสมาเรียใจดีนะคะ มีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งยืนขึ้นทดสอบพระองค์ทูลถามว่าท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์ พระองค์ตรัสตอบว่าในธรรมบัญญัติเขียนว่าอย่างไรท่านอ่านแล้วเข้าใจอย่างไรเขาทูลตอบว่าพวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดกำลังของท่านและด้วยสุดความคิดของท่านและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าท่านตอบถูกแล้วจงไปทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิต แต่คนนั้นต้องการจะรักษาหน้าจึงทูลพระเยซูว่าใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าพระเยซูตรัสตอบว่ามีชายคนหนึ่งลงจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโค และเขาถูกพวกโจรปล้น พวกโจรแย่งชิงเสื้อผ้าของเขาทุบตีเขา แล้วทิ้งเขาไว้ในสภาพที่เกือบจะตายแล้วเผอิญมีปุโรหิตคนหนึ่งเดินมา ตามทางนั้น <coughs> เมื่อเห็นคนนั้นแล้วก็เดินเลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง คนเลวีก็เหมือนกันเมื่อมาถึงที่นั่นและเห็นก็เลยไปเสียอีกฟากหนึ่งแต่เมื่อชาวสมาเรียคนหนึ่งเดินทางผ่านมาใกล้คนนั้นเห็นแล้วก็มีใจสงสารจึงเข้าไปหาเขาเอาเหล้าองุ่นกับน้ำมันเทใส่บาดแผลและเอาผ้ามาพันให้ แล้วให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตนเองพามาถึงโรงแรม และดูแลการรักษาพยาบาลเขา วันรุ่งขึ้นก่อนจะไปเขาเอาเงินสองเดนาริอันให้กับเจ้าของโรงแรมบอกว่าช่วยรักษาเขาด้วยสำหรับเงินที่ต้องเสียกว่านี้จะใช้เมื่อกลับมาท่านเห็นว่าในสามคนนั้นคนไหนถือได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้นเขาทูลตอบว่าคือคนนั้นแหละที่แสดงความเมตตาต่อเขาพระเยซูจึงตรัสเขาว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้น อธิษฐานด้วยกันนะคะสรรเสริญข้าแต่พระบิดาองค์พระผู้เป็นเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนบาปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ในเวลานี้พระองค์เจ้าข้าขอบคุณสำหรับความรักของพระเจ้าที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งๆที่ข้าพระองค์เป็นคนทั้งหลายเป็นคนบาปพระองค์ก็ทรงยอมส่งพระเยซูคริสต์พระพระบิดา พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาไถ่บาปเพื่อเราบนไม้กางเขนสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราที่จะมีความรักเหมือนพระเจ้าให้เหมือนพระบิดาของเราที่อย่ายอมสละ เรื่องราวต่างๆดีๆมากมายเรื่องราวของพระองค์ที่จะไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกันพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าจึงขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนและข้อท่องจำในวันนี้นะคะอยากให้เราตั้งใจฟังแล้วก็จำกันด้วยนะคะน้องๆ พระคัมภีร์นะคะข้อนี้นะคะเตือนให้เรารัก พระเจ้าและคนของพระองค์นะคะ บอกกับเราไว้ว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านอย่างสุดใจ สุดจิต สุดกำลัง และสุดความคิดของท่าน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบเจ็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านอย่างสุดใจ สุดจิต สุดกำลัง และสุดความคิดของท่าน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ขอพระเจ้าอ่า อาเมนด้วยกันนะคะ ค่ะพี่กุ้งพูดผิดนะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรก็ดีนะคะอ่าแล้วก็อาเมนกับข้อพระคัมภีร์ข้อท่องจำนี้ด้วยนะคะน้องๆ แล้วก็จะมีท่าเรานะคะก็คือความรักอ่าความรักแล้วก็สุดใจนะคะ แล้วก็สุดจิตนะคะอ่าสุดจิตเนาะ อืมสุดจิตแล้วก็สุดกำลังอ่าสุดกำลังแล้วก็สุดความคิดอ่าสุดความคิดแล้วก็เพื่อนบ้านก็ให้มีคนรอบข้างของเราเยอะๆนะคะน้องๆท่าแต่ละท่าอาจจะยากหน่อยที่พี่กุ้งทำให้ดูนะคะ สุดความรัก หัวใจ จิตใจอ่ากำลังอ่าก็สุดกำลังเนาะแล้วก็ความคิดนะคะความคิดเนาะแล้วก็ เพื่อนบ้านของเรารอบข้างรอบตัวของเรานั่นเองนะคะ เมื่อกี้พี่กุ้งก็ได้อ่านข้อพระคัมภีร์ให้น้องฟังไปแล้วนะคะทั้งพระคัมภีร์ที่ใช้ในบทเรียนในวันที่วันนี้นะคะที่อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบห้าถึงข้อสามสิบเจ็ดเนาะอ่าแล้วข้อท่องจำเราก็เลือกมาอ่าลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบเจ็ดนะคะและพี่กุ้งก็จะให้พวกเรารู้จักบุคคลสี่คนในเรื่องนี้นะคะอ่ามีทั้งหมดสี่ สี่ สี่อย่างสี่อย่างนะคะสี่บุคคลนะหนึ่งชายหนุ่มนะคะชายหนุ่มคนหนึ่งก็คือนักเดินทางที่ถูกโจรปล้นแล้วก็ทำร้ายนั่นเองนะก็จะมีรูปอยู่ข้างล่างนี้นะคะอ่าสองบุคคลที่สองก็คือปุโรหิตนะคะคนที่มีความสำคัญในพระวิหารในวิหารของชาวยิวนะคะแล้วก็บุคคลที่สามก็ชาวเลวีเนาะคนที่ช่วยปุโรหิตทำหน้าที่ในพระวิหารเนาะ บุคคลที่สี่นะคะก็ชาวสมาเรียเนาะชาวสมาเรียอ่าถูกดูถูกแล้วก็เป็นที่รังเกียจของพวกยิวนั่นเองนะคะสี่อ่ามีสี่คนเนาะสี่ประเภทเนาะมีชายหนุ่มที่ถูกทำร้ายถูกโจรปล้นมีปุโรหิตนะคะอ่าที่มีความสำคัญในวิหารของชาวยิวมีชาวเลวีคนที่ช่วยปุโรหิตทำหน้าที่ในพระวิหารแล้วก็มีชาวสมาเรียชาวสมาเรียที่ถูกดูถูกแล้วก็เป็นที่รังเกียจของพวกชาวยิวนั่นเองและเมื่อมีทั้งหมดสี่บุคคลนี้พี่กุ้งก็อยากให้ให้ให้เรารู้อีกความสำคัญอีกสามอย่างนะคะก็คือว่า บัญญัติเนาะบัญญัติก็คือกฎที่ถูกมอบให้โมเสสนะคะผู้นำคนสำคัญของประชาชาติของพระเจ้ามีไว้เพื่อสำแดงให้พวกเขารู้ว่าควรต้องดำเนินชีวิตอย่างไรแล้วก็ มีกลุ่มชนชาวยิวนะคะก็คือชนชาติที่ถูกเลือกของพระเจ้าจากพระคัมภีร์เดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิหารนะคะสถานสถานที่ที่พระเจ้าอ่าและชนชาติของพระองค์มาพบกันนะคะอ่าเมื่อมีสี่บุคคลนี้แล้วเราก็จะมีสี่อ่ามีสามสามอย่างในเรื่องนี้เหมือนกันนั่นก็คือบัญญัติ กฎที่ถูกมอบโดยให้อ่ากฎที่ถูกมอบให้โมเสสนะคะ ผู้นำคนสำคัญของประชาชาติของพระเจ้ามีไว้เพื่อสำแดงให้เขารู้ว่าควรดำเนินชีวิตอย่างไรบัญญัตินี้ก็คือว่าพระบัญญัติสิบประการหรือว่าถูกพอถูกตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมนะคะพอพระคัมภีร์ใหม่ก็จะเหลือสองอย่างก็คือว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าแล้วก็จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับพวกชนชาวยิวนะคะชาวยิวก็คนที่ถูกเลือกนะคะ ชนชาติที่ถูกเลือกของพระเจ้าจากพระคัมภีร์เดิมนั่นเองแล้วก็วิหารนะคะก็คือสถานที่ที่พระเจ้าและชนชาติของพระองค์นะคะมาพบกันอ่าเมื่อกี้พี่ก็อ่านพระคัมภีร์จาก ไบเบิลไปให้ฟังแล้วนะคะน้องๆนี่เนาะก็จากหนังสือของพระคัมภีร์เลยนะคะที่อ่านให้พวกเราฟังในพระธรรมลูกาเนาะก็อยากจะเล่าอีกสักรอบหนึ่งให้พวกเราฟังนะคะอ่าครั้งหนึ่งนะคะมีผู้เชี่ยวชาญทางบทบัญญัติคนหนึ่งนะคะยืนขึ้นทดสอบพระเยซูโดยถามว่าอาจารย์ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระองค์จึงตรัสว่าหนังสือบทบัญญัติเขียนไว้ว่าอย่างไรท่านอ่านได้ว่าอย่างไรเนาะเขาทูลตอบว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านอย่างสุดใจสุดจิตสุดกำลังและสุดความคิดของท่านและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูตรัสว่าท่านตอบถูกแล้วจงไปทำเช่นนั้นแล้วท่านจะได้ชีวิต แต่คนนั้นอยากพิสูจน์ว่าตนเองถูกต้องจึงทูลถามพระเยซูว่าแล้วใครคือเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าซึ่งไอตอนนี้นะคะอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบเก้านะคะ พระเยซูก็เลยตรัสตอบว่าอ่าชายคนหนึ่งถูกโจรปล้นนะคะระหว่างเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มไปที่เมืองเยริโคเนาะพวกโจรนะคะชิงเอาเสื้อผ้าจากตัวเขาทุบตีเขาปางตายแล้วจากไปนะคะปุโรหิตคนหนึ่งนะคะก็บังเอิญนะคะผ่านมาทางนั้นแล้วก็เมื่อเห็นชายคนนั้นก็เลี่ยงไปอีกฟากหนึ่งนะคะคนเลวีก็เช่นกันเมื่อมาถึงที่นั่นและเห็นเขาก็เลี่ยงไปอีกฟากหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อสามสิบถึงข้อสามสิบ สอง แต่ว่าชาวสมาเรียคนหนึ่งนะคะ เดินทางมาถึงที่ที่คนนั้นอยู่นะคะ เมื่อเห็นเขาก็เกิดสงสารเนาะเขาเข้าไปนะคะน้องๆ แล้วก็เอาเหล้าองุ่นกับน้ำมันนะคะ เทใส่แผลแล้วก็พันแผลให้เขานะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อสามสิบสามถึงสามสิบสี่ แล้วเขาก็ประคองชายผู้นั้นขึ้นขี่ลาของตน พามาที่โรงแรมแล้วก็ดูแลเขานะคะ วันรุ่งขึ้นเขามอบเหรียญเงินสองเหรียญให้ผู้ดูแลโรงแรม พร้อมกับกล่าวว่าช่วยดูแลเขาและเมื่อข้าพเจ้ากลับมาจะคืนค่าใช้จ่ายส่วนที่เกินกว่านี้ให้เขาอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบห้านะคะ นะคะพระเยซูก็เลยถามว่าท่านคิดว่าในสามคนนี้นะคะคนไหนคือเพื่อนบ้านของชายที่ถูกปล้นอ่า ผู้เชี่ยวชาญทางบทบัญญัติทูลตอบว่าก็คนที่เมตตาเขาพระเยซูตรัสกับเขาว่าจงไปทำเช่นเดียวกันอยู่ในลูกาบทที่สิบข้อสามสิบหกไปถึงสามสิบเจ็ดนะคะน้องๆน้องๆคะในสามคนนี้นะคะที่พี่กุ้งวางอยู่นี่นะคะให้พวกเราเห็นภาพใครน้องๆคิดว่าใครนะคะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะคะอ่าเอ่อสามคนนี้นะคะใครเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับชาวที่ถูกปล้นนะคะ อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณที่พระองค์ทรงประทานกำลังให้น้องที่จะช่วยเหลือผู้อื่นขอพระองค์ช่วยให้เด็กๆรักและรับใช้คนอื่นที่อยู่รอบข้างแม้แต่คนที่ไม่ใช่เพื่อนของน้องน้องก็ตามขอพระองค์ทรงสำแดงให้น้องๆรู้ว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไรขอพระองค์ช่วยเหลือให้น้องเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นในคำพูดและการกระทำต่อผู้อื่นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน